กับข้าววันนี้จานเดียวนะคะ มีหมูผัดพริกแกงใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ต้มจืดไข่ดาวนะคะ ในจานเดียว กินแค่นี้อิ่มค่ะทุกคน วันนี้ มาจ้ะกินด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วโลก ทุกผู้ทุกคนเพื่อนๆที่น่ารักเนาะจ้ะเนาะวันคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม วันนี้ก็เหลือปีใหม่ก็สิได้ฉลองกันปีใหม่กับเพื่อนๆอีกเด้อจ้ะท่านผู้ชม พี่น้องสบายดีกันบ่ได้หยังกันแน่นอของขวัญรางวัล <laughs> ยังมาแจกยายาก็บ่ได้มาโชว์มาอ้างดอกจ้ะของขวัญก็ได้ เพราะว่ายายาก็แกะไปแล้วแกะตั้งแต่ตอนที่ไปสังสรรค์กันแล้วเนาะแต่เนาะท่านผู้ชมแกะอยู่ในหันเลยจ้ะก็เลยลืมยายาลืมเอามาแกะอ้าง <laughs> เนาะจ้ะท่านผู้ชมวันนี้มาชวนกินข้าวเด้อจ้ะมามาจ้ะมากินข้าวกันจ้ะกินข้าวจานเดียวเนาะจ้ะก็มีผัดหมูหมูหมูผัดพริกแกงหมักถั่วเนาะจ้ะแล้วก็ไข่ดาว แล้วก็ต้มจืดซดน้ำรองคอเนาะจ้ะท่านผู้ชม ต้มจืดอันผักกาดขาวแล้วก็ใส่อันสาหร่ายนะคะท่านผู้ชมสาหร่ายที่แบบว่า เอามาห่ออันนั่นหันไหมห่ออันซูชิห่อหยังหันไหมแต่ท่านผู้ชมก็เลยมาต้มจืดก็แซ่บคือกัน แล้วก็ใส่เห็ดอันเห็ดพลัดขั้นตะแลนน้ำเด้อจ้ะท่านผู้ชม อันดอกสีดำๆที่เขาตากแห้งไว้นะจ้ะใส่แกงจืดก็แซ่บจ้ะแทนดอกไม้จีนนะคะ มาจ้ามาจ้ามากินข้าวกันจ้าได้เวลากินข้าวแล้วเนาะจ้าอืมตอนนี้เที่ยง วันนี้วันอาทิตย์ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานอีกทำงานทำงานคักจ้ะท่านผู้ชมอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยแซ่บ อร่อยมากๆ
แม่เฮ็ดงานอยู่บ่ายสาม
น้องว่าแม่ว่าบ่อนเฮ็ดงานบ่ายสามอยู่ว่า บอกกับลูก มาจากทุกคนหิวข้าว กินข้าวแซ่บแซ่บ Rickard, barn han ska jobba igen. Han jobbar klockan tre.
Tre. Okej.
Han tittar nu. Jag sa det att han jobbar. มาจากท่านผู้ชมแซ่บๆ
Var den här lampan som, som men det här är ju egentligen inte mina. Ska jag köpa några där? Jag kan ta det. Ja. Ja, det var hundrafemtio kronor. Jag swishar hundrafemtio. I vilket nummer var det? Sluta på vilka siffror?
Ja, ni vet inte.
ขอพี่น้องจงโชคดีมีความสุข ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะยายาก็สิขอลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า